โดโมมีนาซังครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ วันนี้ครับอยู่กับเกม ROV นะ Off w o r กันอีกครั้งหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะทำการรีวิว skin Star Seeker HAYATE นั่นเองนะผมโดยการใช้ 549 คูปองนะผมเนาะ บวกกับการใช้คูปองส่วนลดด้วยนะครับผมแต่วันนี้ครับผมเนาะก็ผมไม่ได้ทำการเติมนะครับผมซึ่งช่วงนี้นะผมเป็นการยืม skin นั่นเองนะผมขอทำการอนุญาตยืม skin กับน้องท่านหนึ่งในลูกเพจลูกช่องนั่นเองนะครับผมเนาะก็ตอนนี้เป็นคลิปสลับไฮไลท์ที่ผมเล่นใน stream ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมเนาะก็เลยทำการรีวิวแล้วกันนะครับโอเคครับผมเนาะตอนนี้ก็เจออิฟเนตกับเอรันดอร์ยินเลนนะครับผมน่าสนใจดีนะผมเนาะดู skill ดีกว่า skill หนึ่งครับผมเป็นการปาดาวกระจาย skill 2ด้วยเช่นกันครับผมเนาะเป็นเอฟเฟกต์สีเขียวแบบเกล็ดมังกรด้วยนะผมเนาะสวยงามครับผมเนาะก็สิ่งที่น่าสนใจนี้ครับผมทางแกช่วยนะจังหวะนี้ได้เรียบร้อยครับผมนะของอิฟเนตตายเรียบร้อยเปิดบัตรแล้วก็กด double kill ของทางเอรันดอร์ไปสวยงามครับผมนะต้นเกมนำแล้วครับผมจังหวะนี้ เดินเสรินทัพครับผมนะสวยงามมากครับผมเนาะ แล้วก็ ulti แล้วผมก็ด้วยเช่นกันนะผมนะเวลาคู่นายบิสนะครับผมเนาะก็เป็นเกล็ดมังกรแบบสีเขียวเลยนะครับถือว่าสวยงามมากแล้วใครอยากจะสะสมก็สามารถสะสมได้แล้วผมพร้อมนะครับตัวนี้ผมมีการ recall ด้วยนะผมก็เลยจะแพงกว่า RE ครับผมซึ่งถ้า RE เนี่ยจะเหลือ 399 เนี่ยจะไม่มี recall นั่นเองนะตอนนี้ดึงโดนครับผมจังหวะนี้ครับผมเนาะอิฟเน็ตถอยออกไปแล้วแล้วต้นไอของกิลเดอร์ครับผมเนาะ เล่น mid lane เหรอเอาดีจังหวะนี้รอไปตีไปจังหวะนี้ตีใช่ไหมผมกดดันของอิฟเน็ตไปว่าผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะโอเครอให้การผมเวล4ก่อนแล้วกันเนี่ยคลิปนี้น่าได้แล้วมันการันตีแน่นอน มาตีครับผมตีครับตีครับได้แน่นอนครับเวล4ครับผมรอจังหวะหาคู่ในบิดสวยๆงามโอเค รอจังหวะนะครับผมเนาะกิลเดอร์ก็ไม่รู้อยู่ไหนครับเราจะเช็คก่อนแล้วกันเนาะเอรันดอร์มาแล้วมาครับผมเนาะเลนเอารอมังกรกันตอนนี้เอาอีจังหวะนี้โหนใส่ทางนี้ของทางของคุณแก๊สแล้วดากอนแชนใส่ยังไม่ตายอยู่ยังรอดอยู่จังหวะนี้และตอนนี้เก็บ kill ของเอรันดอร์ไปและตอนนี้โดน stun ไปถอยอีกอ่ะแล้วข้างหลังจังหวะนี้โหนใส่นะเจอนาคอสพอดีแล้วเรียบร้อยแน่ๆเรียบร้อยผมนะดึงนะผมนะสวยงามของทางของคุณแก๊สและคู่ได้ไปจังหวะนี้โอ้โหโดนจังหวะ stun ของอีฟเดตไปแล้วถอยจริงจังหวะนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่เดือบขวานหน่อยก็ดีแต่ไม่ มันผมพิวอยู่ข้างหลังแล้วโดน skill 2วะโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเรามีผิดพลาดอะไรกันได้ครับผมนะอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย <laughs> ดึงจังหวะนี้ไม่โดนผมนะโอเค มา ฮายาเตะก็เป็น
Flicker
skill ที่สวยงามแล้วนี่เล่นที่ผมโดน
โยก
flicker โยจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วผมต้องเก็บ kill ของทางเอรันดอร์ไปเอรันดอร์เล่นยากแล้วจังหวะนี้เอานะเหมือนจะตาย2หรือตาย3นี่แหละก็ลำบากลำบนแล้วผมเนาะโอเคเราทำการตีแล้วผมในก่อนนาทีที่4แล้วผมเนาะยังสามารถตีแบบ true damage ได้นะผมเนาะ ฮายาเตะก็ยังพยายามตีไว้อยู่ตีไว้อยู่ตีไว้อยู่สุดความสามารถสุดความสามารถสุดความสามารถโอเคน่าจะเหมือนไม่แตกผมครึ่งป้อมไปโอเคแล้วดึงจังหวะนี้โดนใส่ทางของกิลเดอร์แล้วตอนนี้แช่แข็งไม่ติดครับผมไม่โดนครับผมเนาะ จังหวะช้าไปหน่อยไม่เป็นไร โอเคครับผม เลนบนก็ชลมุนกันไปกันมาครับผมเนาะโอเคปล่อยให้เลนกลางเลนลั่นจัดการไปแล้วผมกดการก่อนแล้วกันในของเอรันดอร์และโดนแช่แข็งจังหวะนี้คูไดบิดนี้ผมสวยงามมากครับผมโดน stun อิลเดอร์ไม่เป็นไรและโดนดูดแล้วผมโดนแช่แข็งเรียบร้อยผม double kill ไปครับผมสวยงามครับผมเนาะและตอนนี้นาทีใกล้จะนาทีที่4แล้ว รอ wave ต่อไปก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วตอนนี้ขอไป healing ก่อน โอเคครับผมเนาะ สำหรับใครที่อยากจะซื้อนะผมก็สามารถซื้อได้นะผมเนาะราคา519คูปองนั่นเองนะตีเงินไทยก็450 บาทประมาณนี้นะครับ หรือใครอยากลองเสี่ยงทาย5คูปองเอาได้นะผมแล้วแต่ดวงแล้วกันนะโอเค มาครับ ตีไปนาทีที่4ละมากดดันแล้วอ้าวทารอนมีพอดีเลยจังหวะนี้สบายละจังหวะนี้อ้าวผลักเลยรู้สึกเอรันดอร์เล่นแปลกๆนะรู้สึกเล่นแปลกๆมากเลยตอนนี้เก็บ ultimate ไปแล้วตอนนี้ผม4 3 ลุม 3ไม่ถึงแล้วนูดากอนแชนนะผมแกยังรอดอยู่แล้วเก็บ ultimate ไปเรียบร้อยแล้วโดน stun ของทางกิลเดอร์ไปผมยังตีฟรีอีสปอร์ตอยู่ ulti ผมยังนี้อยู่ยังไม่ได้ใช้อยู่แล้วเก็บ kill ของทางกิลเดอร์ทางของ ROE ไปก็ผมแล้วตาย4ตัว4หน่อเลนบนของผมคอไฟสวยงามมากครับผมแล้วจังหวะนี้โอเค มาไม่มีใครกันไม่มีใครดันผมก็ดันเองแล้วกันนะผมนะเซฟิตดันเลนกลางไว้ไปทันไหมน่ะน่าจะทันอยู่มั้ง หรืออาจไม่ทันไม่รู้แต่ขอตีแรกแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้เลนบนแตกเป็นที่เรียบร้อย 100% เปียงครับผม รอเช็คก่อนโอเค บนโออาของเอเดนรอกับอิเมจโอเคมาช่างมัน ไม่อยากเจอมัน นะครับผมเนาะ ของถึงจะ full แล้วแต่ก็ยังไม่ประมาทละกันสำหรับฝั่งตรงข้ามโอ้ยโดน stun กิลเดอร์ mid lane เหรอ เป็นไปได้เว้ยนี่ meta ไหนเนี่ย meta เวเนซุเอลาเว้ยเนี่ย <laughs> เล่นได้แหละแต่มันเล่นยากนะครับผมเนาะ โอเคตีไปตีไปฟรีไปฟรีไปโอ้โห ulti flicker โยจังหวะนี้ใส่ทางของกิลเดอร์แล้วผมแล้วเรียบร้อยของเซเบนตบบ้องหูแล้วถอยจังหวะนี้ถอยเลยดีกว่า flicker โยและจังหวะนี้ขอออฟฟอสไปแล้วโหนของทาง ROE ของใส่ทางติวเซียนแล้วตอนนี้ผมคูไนบิสเลยละกันนะผมนะก้อนแชนใส่ถอยดีกว่าครับผมนะโอเคแล้วตอนนี้ดึงใส่อิฟเดตพอดีเลยตีพีสปัดลบแบบดิจิตอลครับผมนะโอ้โหรู้เลยว่า skill หนึ่งมันต้องมี ลบทันครับผมนะสวยงามครับผมเก็บ kill ไป แม่เกือบแตกแล้วกู เลนบนทันไหมน่ะเลนบนทันไหมน่ะเดี๋ยวเอรันดอร์ยืนดันฟรีอยู่ดันฟรีอยู่โอ้โหก็ตีซะแรงเลยแม่แป๊บนึงเคลียร์คิวทันไหมเคลียร์คิวทันไหมนั่นจะโอ้โหปืนใหญ่ไอ้คันธนูด้วยไม่ได้ทันก็ผมเรียบร้อยโอ้โห กดดันเลยจังหวะนี้เอาแล้วตอนนี้ก็ผมเจอจังหวะนี้พอดีแล้วก็เดินดึงเดินผมเลยเรียบร้อยผม ultimate ไปผมนะโอเค ปิดหลัง job ปิด job หลังได้โอเค โอเคนะนาทีนี้ ช่างสบายสบายจริงๆแล้วดึงจังหวะนี้โดนสายทางของคุณขายวะน่ะเจออีเน็ตอ๋ออีเน็ตอีเน็ตตอนนี้จะเนเจอร์เรียนตอนนี้ผมขอปีในของคุณไดบิสไปเก็บ kill เรียบร้อยแล้วโหใส่ทางของใส่ผมได้ของเอาอีกแล้วตอนนี้ดากอนแชนใส่ก็ผมนะเคลียร์คลิปแล้วตอนนี้ผมไปหนีอีกแล้วนะผมนะโอเคในเมื่อหนีแล้วดันฟรีเลยละกันไม่สนแล้วเราโหนอีกรอบหนึ่งจังหวะนี้ขอถอยแล้วก็โดด ulti ของทางเซฟิตถอยทันอยู่แล้วตอนนี้ผมทางของกิลเดอร์โอ้โหกด stun แล้วกด execute เลยโอ้โหนี่ก็ลงทุนกันแล้วตอนนี้ดูทางของเซฟิตอิโนสุเกะไปก็ผมนะโอเคตัวเปิดพระราม7ไป ไม่เป็นไร โอเคตอนนี้ ต่างคนต่างเลือด low ไว้ jungle ปับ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  <laughs> โอเค รอจังหวะสวยๆโอ้โหดึงใส่เอรันดอร์พอดีเรียบร้อยหนุนแช่แข็ง combo ไปสวยงามครับผม มาตีมังกรเลยดีกว่า จังหวะนี้โอเมนก็ขังคึงขังอยู่รอดันไปเรื่อยเรื่อยละกัน โอเคครับผม การเงินผมนำมากๆอ่ะตอนเนี้ยเงินรวยจัดๆเลยกดดัน ต้นไม้ได้กดดันกิลเดอร์ได้สบายละ โอเคเราเอาสดอก่อนครับผมเนาะ สวยงาม เซฟอยู่ข้างล่างเว้ย นะตอนนี้โอ้โหดึงโดนจังหวะนี้โดนนะผมจะเสียล้างไปเรียบร้อยโอเคในเมื่อสี่ล้างไปเราก็จะสบายมากขึ้น
Flicker โยก
200% เอา flicker โยตบไปครับผมนะโอ้โหรู้สึกว่า combo skill ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่แล้วตอนนี้ของทีอีสปอร์ตบัตรบาทใส่ยิปเดไปแล้วในทางของอาร์อีแล้วก็กดคุณไอบีใส่ทางข้างหลังได้เก็บ kill 3ตัวไปแล้วตอนนี้เหลือกิลเดอร์เก็บ kill ตัวที่4ไปครับผมสวยงามครับผมนะจังหวะนี้โอ้โห combo คอมจอยเมื่ออิฟเดตเปิดก่อนได้ปูดนะผมก็เปิดสวนกลับครับผมนะจังหวะนี้ไฮยาเตะผมฟรีสปอร์ตเลยว่ะสุดยอดจริงๆครับผม skill play ผม โอเคตอนนี้เหลือเซฟิสอิโนสุเกะครับผมนะนี่ไงตีกดจันไปและคีจังหวะนี้ยังมีอยู่ตีไปตีมาแล้วดูครับผมนะขู่ไปอ้าวแล้วตอนนี้ดูแต่ว่าไม่โดน stun ครับผมนะยังดีไปนะตอนนี้เก็บไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้อิฟเน็ตอยู่คนเดียวเรียบร้อยครับผมนะอิฟเน็ตตายเรียบร้อย double kill แต่ว่า creep ไม่มีจังหวะนี้โดนผลักครับผมจังหวะนี้แล้วกดมาออฟฟอสไปแล้วผมคุณนายบิดทางหลังไปแล้วตอนนี้อ้อยโฉดอยู่ข้างหลังใส่ทางของนาก้อนแชนใส่ทางของติวเซียนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ขวนไปทางของคุณแกตอนนี้ไปหาของทาง
Flicker Flicker โยก
ไปไหนวะไม่รู้แต่ตอนนี้เก็บโมเมนต์แล้วก็ flicker โยกสแตงตรงนี้ของ skill หนึ่งของวัดป่าของผมนะครับผมสวยงามจริงๆแล้วตอนนี้เหลือใครวะเหลือกิลเดอร์นะครับผมนะโอเค มากดดันไปก่อนแล้ว3ทางสตรีมเมอร์ได้นะแต่ว่าเราจะรีบจบเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวเล่นเด็กเกมจะไม่ไหวเอาโอเคครับผมนะ รอจังหวะสวยๆอยู่แต่ตอนนี้2เหลือ2 3ตัวตัวแทงๆหนาๆจัดๆเลยเอา dark ดีกว่าไหม dark ดีกว่า <laughs> เอา dark ดีกว่า ลำบากลำบนจริงๆ โอเคครับผม ตีไปแดงไหมแดงได้อยู่โอเคมาคลิปเล็กอีกคลิปหนึ่ง คลิปเล็กคลิปหนึ่งปัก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 เรียบร้อยได้ไหมได้อยู่ครับผมโอเค แหม่ โอเคครับ ตีดักเลยครับผมจังหวะนี้ผมขอกดดันเลนล่างให้ละกันครับผมโอ้ยเจอพอดี นึกว่าจะไม่เจอนะแต่กี้เนี่ยเห็นในนี้เอาเขาเอ้ยเดี๋ยวดาร์สเลเยอร์โดนกดดันอยู่จังหวะนี้นะคอสเลือด low ถอยแล้วจังหวะนี้นะตอนนี้อิฟเน็ตนิเจอร์เรียนไปแล้วคุณนายบิดไซข้างหลังครับผมแล้วขอกำการเอา dark ก่อนละกันนะเอาใจก่อนเพื่อที่จะนี้โดนดึงครับผมนะของอิฟเน็ตเรียบร้อยแน่ๆก็เก็บ kill เรียบร้อยครับผมนะอิฟเน็ตเลเยอร์ได้ครอบครองเรียบร้อย dominating ไปครับผมนะเลนบนเอรันดอร์ดันใช่ไหมปล่อยแล้วกันนะครับผมเนาะเลนบนเลยไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องดันเลยแต่แล้วก็เห็นว่าอยู่แถวๆนี้พอดีก็ผมขอทำการปิดตลบหลังเลยละกันอาจารย์เอวัยรุ่นจังหวะนี้ดึงไม่โดนและกด slow ฟรีอีสปอร์ตและ flicker ของคุณแก๊ผมลงทุนจัดเลยไม่เป็นไรครับผม มาครับโอเมนดันเลนข้างล่างครับผมนะน่าจะได้ป้อมเลนล่างแน่นอนแล้วเลนบนกำลังดันอยู่นะตอนนี้แก๊กกดดันการHNC ครับผมเนาะแล้วตอนนี้ดึงจังหวะนี้ดึงรูขุมขนขังใส่ทางของเซฟิตแล้วเก็บ kill เรียบร้อยเลยเจเนรี่ไปครับผมนะเหลือทาง RE ครับผมทางของอิฟเน็ตต้นไม้ของพ่อแล้วดันป้อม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 ดูดไปอยู่ดูดขู่อยู่ดูดขู่อยู่ดูดขู่อยู่แล้วตอนนี้ผมรอจังหวะเอามัน flicker โยกของอิฟเน็ตแล้วผมตอนนี้เนเจอร์เรียนไป และรอจังหวะที่จะตีฟรีอีสปอร์ตอยู่จะเก็บ kill เรียบร้อยเหลือ 2 ตัวกิลเดอร์กับ RE รอจังหวะคูไดบิดสวยๆและพร้อมที่จะจบเกมแต่วันนี้โดน stun ไปไม่เป็นไรนะตอนนี้รออยู่รออยู่รออยู่รอจังหวะนี้ขอทำการเอาแล้วขวนจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วขอทำการคูไนบิดใส่ทางปิดหลังจังหวะนี้แล้วจบเกมเลยครับผมนะสวยงามมากครับผมเนาะในการรีวิวของ Star Seeker ของ Hayate นะใครอยากจะสะสมครอบครองก็สามารถที่จะซื้อได้ในราคา 549 คูปองนะครับ หรืออยากใช้ skin ชุดนี้ก็ได้นะวันนี้สุดท้ายละโอเค โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ของการรีวิว Star Seeker นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบมากกดไลค์กด Subscribe ได้กดดีแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ได้ครับผมสำหรับนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับสกินได้ทำบ๊ายบายครับผมนะเจอกันใหม่สกินหน้าครับ